นะครับ มาครับ มาเด้อ มาทำบุญด้วยกันครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับผม วันนี้เลี้ยงพระทั้งหมดสิบหกรูป
จากอุบล
ฮะ
จากอุบล
จากอุบลแม่นบ่ มาจากอุบล สิบหกรูปครับมาที่วัด
ป่าลานโพ
ป่าลานโพนะครับผมเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมทำบุญ ด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ สามารถทักเข้ามาในเพจ ของอาจารย์ลืมเพจของอาจารย์พระอาจารย์นะครับ เดี๋ยว จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าให้พ่อแม่พี่น้องดูว่าตอนนี้พระอาจารย์ทำ สำเร็จอันนี้คือ ศาลานะครับศาลาศาลามีสองหลังครับ ก็ นะครับ ยังไม่สำเร็จดีนะครับ แต่ทั้ง พระ ท่านเดินมา มาเยี่ยมเยียน พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์จาก จากนู้นจากอุบลนะครับมาเยี่ยมพระอาจารย์ที่ ตำบลพระแก้วนะครับ เนี่ยครับอันนั้นก็โบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับโบสถ์หลังใหญ่ ก็เชิญ ชวนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมทำบุญ บริจาคครับการสร้างศาลาการเปรียมแล้วก็ พื้นที่ในการ ปฏิบัติ ธรรม ของ สามเณรนะครับทางนู้นก็จะบรรจุ ได้ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ ก็ด้วยแรงศรัทธาจากญาติพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับถึงสร้างได้ขนาดนี้แล้วก็ท่านด้านหน้าจะเป็นมหาลัยนะครับเดี๋ยวชละ ก็จะพาไปพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมชม นะครับอันนี้คือ ด้านนอกนี่ครับ จะเป็นสภาพนี้นะครับ อันนี้แต่ก่อน ครับถ่ายจากภาพด้านบนนะครับ อันนี้คือถ่ายจากภาพด้านบน นะครับ นี่ นี่นะครับ วัดป่าลานโพนะครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจ สามารถ จะร่วมบริจาค ทำบุญใน add ไลน์นี้เลยนะครับ add ไลน์นี้เลยก็ได้ครับ ถ้าเป็น ภาษาจีนก็ จีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้ครับ แต่ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ภาพรีวิวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็มาร่วมกันทำอาหารนี่แหละครับ ตามที่วัชระพูดนั่นแหละครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็น เดี๋ยวเห็นครับ ตอนนี้ก็ก็ ท่านก็มาจากอุบลนะครับ มาจาก น้ำยืนนะครับจริงอำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มาดู มาดูพื้นที่นะครับ คลิปนี้ก็วัชระก็จะลง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ ได้รับชมนะครับท่านมีจิตศรัทธาท่านใดก็ มาพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ เป็นพระอาจารย์ที่ เกี่ยวกับ การสร้างนะครับ สร้าง นะครับ ก็ อ้าว นะครับ นี่นะครับ บริเวณ อาจจะร่มร่มรื่นนะครับร่มรื่นไม่ไม่ไม่ ร่มรื่นยมร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านหน้าครับที่ ทางพระอาจารย์เขาจะสร้างมหาลัย มหาลัยและก็โรงพยาบาลครับโรงพยาบาล ขึ้นด้านหน้านะครับ ตอนนี้กำลัง สร้างแท่งน้ำ แท่งน้ำแล้วก็ กิจกรรม หลายๆอย่างอยู่ด้านหน้านะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้ เห็น ก็ท่านใดมีจิตศรัทธานะครับ สามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้นะครับ ร่วมบริจาค สร้าง นะครับ ก็ ก็จะเป็นทางเข้าของบริเวณวัดนะครับ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาตามแอดไลน์ที่วัชระได้ ถ่ายได้นั้นให้ดูได้นะครับ อันนี้ถนนทางเข้านะครับ ถนนทางเข้าก็จะเป็น เป็นถนนดินอยู่ครับ ถนนดิน ยังขรุขระอยู่ครับ จิตศรัทธาทุกท่านนะครับ คนละเล็กคนละน้อยครับ จิตใจศรัทธา ร่วมสร้างถนนหนทางเข้าทาง วัดปฏิบัติธรรมนะครับ วัดปฏิบัติธรรม วัดโพลานบุญนะครับ นะครับ ท่านใดที่มีศรัทธาจะร่วมสร้างถนนหรือสร้างโบสถ์สร้าง ศาลา แล้วก็ สร้าง อารามด้านหน้านะครับ ถนนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะหน้าฝนนี้แทบพระอาจารย์แทบจะเดินไม่ได้เลยครับ เพราะ ถนนนี้จะแฉะไปหมดเลยครับ เดินออกจากบิณฑบาตไม่ได้ แต่เข้าพรรษาก็ชาวบ้านก็มาทำ เอ่อทำ ล้อรถ นะครับมันก็ ลำบากครับถนนมันแฉะครับอันนี้แค่พื้นที่เฉยๆนะครับพื้นที่ ก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้ก็อีกวัดหนึ่งนะครับ อันนี้วัด นี่ก็อีกวัดหนึ่ง นะครับ อีกวัดหนึ่งอยู่ติดๆกันครับ นี่พื้นที่ที่จะก่อสร้างนะครับที่ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ นะครับ เดี๋ยววัชระพาวิ่งรอบรอบ เดินรอบๆพาดูนะครับ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ นี่ครับ ป้ายกิจกรรม อันนี้พื้นที่ที่จะสร้างนะครับพื้นที่จะสร้าง กิจกรรม นะครับ ก็ ทำ บล็อกฐาน นี่ครับ นี่ครับ คือชาวบ้าน ที่มีจิตศรัทธา นี่ครับ นี่แหละครับพระอาจารย์คน นั่งกลางนี่แหละครับ นะครับ ก็ <laughs> ท่านไปเมืองนอกนะครับ อันนี้ภาพนี้คือ นี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและการสามเณรนะครับ อันนี้ภาพนี้มันย่นนิดนึง พระอาจารย์ ไปน่าจะไปเมืองนอกครับ เราจะให้ดู พื้นที่ที่ ท่าน อันนี้พื้นที่ที่ ที่จะก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างพื้นที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถนนรอบๆเนี่ยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ในรูปนั้นก็จะเป็น มูลนิธิต้นโพลานบุญนะครับ ทำรักษา ไปต่อครับต่อต่อเดี๋ยวดูภาพด้านหน้านะครับ อันนี้คือพระอาจารย์ทำเองล้วนๆเลยครับแก ขยันมากครับมาก่อแล้วเอ่อผูกเหล็กอะไรทุกอย่าง ของท่านเองเลยนะครับ นี่ครับ กฐินสามัคคีวัดป่าลานโพนะครับ ป่าลานโพก็ นะครับ ก็สามารถที่จะ อ่า เป็นธนาคาร กสิกรไทยนะครับ วัดป่าลานโพ ตำบลตาคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เลขที่บัญชี สาขาโรบินสันสุรินทร์นะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่จะ ร่วม บริจาคสร้างโบสถ์สร้างศาลา ไม่ใช่ พื้นที่ในการ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรม โน่นตามแผนเลยครับ ตามมุมกล้อง ด้านบนนะครับ วัดป่าลานโพนะครับ พระอาจารย์ ท่านก็ อันนี้ภาพนี้จะชัดหน่อยครับภาพนี้จะชัด นะครับ ก็อันขวามือคือ มหา มหาที่นี่แหละครับ มหาที่ท่านได้เสี่ยมสอนอยู่ที่นี่แหละครับ ท่านก็เป็นต่อไปก็จะเป็น อ่าเป็นเจ้าวาดของเอ่อท่านท่าน คืออยากให้ลูกศิษย์ขึ้นเป็นเจ้าวาด นะครับท่านก็อยากจะ เขาเรียกวางมือ <laughs> อยากให้ เขาอยากจะเป็น คนดูแล ภายนอกคือจะให้ท่าน ลูกศิษย์นะครับที่นั่งข้างๆคือท่านมหา นะครับ คลิปนี้วัชระขอจบในเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวกลับมาดูวัชระหน่อย นะครับ นะครับเลขบัญชีนะครับ สาขาโรบินสันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสนใจ สามารถที่จะสนับสนุนช่วย กันปลูกสร้างนะครับปลูกสร้างนะครับสามารถที่จะอันนี้ เลขที่บัญชีตามนี้เลยนะครับ